Waits for you. What's breaking through? Nothing so good.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาตีสามสี่สิบเก้านาทีนะครับ ก็ใกล้จะตีสี่นะครับ เหลืออีกประมาณ สิบเอ็ด นาทีเนาะ โอเคครับมา แจกรถคันที่ สิบเจ็ด นะครับ มาคันนี้เลยครับ โอเคครับ ทำการแตกไฟล์ฮะ ซี จี ที เฮ้ยใจเย็น <laughs> ยังไม่ได้ก๊อปชื่อเลย โอเคครับ ตัวนี้ฮะ ตัว F นำหน้านะครับ คัดลอก ไป ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ <coughs> พัดลมเป่า เป็นคนแพ้ฝุ่นด้วยไง นะฮะ โอเค อ้าว กดผิด คำดาวสตาร์เกมนะ เดี๋ยวขอเปิดไฟล์กันนะครับ โอเค เอาวางไปเลยครับ replace เข้าการ์ด เอส ดี ครับ เมกาครับ เมกา เมกาดาวน์โหลดนะครับ โอเค คลิกไฟล์ คลิกไฟล์ กดไปเลยนะฮะ เรามันคำนวณแป๊บหนึ่ง โอเคครับผม เจอกันในเกมนะฮะ โอเคครับผม ไม่ต้องไปสนามบินละ ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค มา เปิดขึ้นมาครับ ตัว F ใช่ป่ะ ตัว F นะ โอเค คันนี้ครับ คันนี้ อ่า มีลายหน้ารถด้วยครับ นี่เลยนะฮะ โอเค เปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า แบบนี้เลยฮะ ล้อสวยนะครับ โอ้โห เห็นข้างในเลยนะ นี่ แบบนี้เลยนะครับผม ดิฟคิงป่ะวะ อะไรสักอย่าง นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับรถคันนี้นะ โอเค ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์นะครับ โอเค ไม่ต้องขี่รถแล้ว แบบนี้แหละ นิดนึง นะครับ โอเค แบบนี้นะฮะ จะโอเคอะไรหลายรอบวันเนี้ย <laughs> ติดปากแล้วนะครับ โอเค เจอใหม่คลิปหน้าครับ อ่า โอเคอีกแล้วนะฮะ เป็นโรคอะไรฮะ เอาไว้ เจอใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ